สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อ <laughs> ไอ้ทิดแดดส่องตาเพิ่นจะเห็นแต่แข้วพ่อแม่พี่น้องจ้า พูด นี่ คันบ่เมานั่นบ่ยกมือไหว้ดอกเจ้านั่นคักอยู่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งจ้า พุ้นกำลังก่อเตาอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดอันหมูกระทะจิ้มจุ่มแบบสไตล์แบบบ้านเฮาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กำลังก่อไฟอยู่เด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ อุปกรณ์การอันน้ำซุปวางอยู่ใส่กับหญ้าเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง หม้อน้ำซุปจอยเห็นบ่ แบบว่าฟินๆ บ้านนอกบ้านนอกเลยจ้าเด้อ เอาฟินๆ บ้านนอกบ้านนอก เดี๋ยวสิพาอันจัดแต่งองค์ทรงเครื่องเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นเครื่องครัวก็เต็มโต๊ะอยู่พุ้นจ้า แนวกินแนวกินเนาะจ้าเนาะ อันก็มีกุ้ง มีปลาหมึก มีอันหมูสามชั้น แล้วก็มีอันเนื้อหมูสันนอกนะจ้าเนาะ แล้วก็มีปีกไก่ มีหยังแหน่ แล้วก็มีเนื้อจ้ะ หมักเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจอยสิให้เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าอันจอยหมักอันอีใส่อีหยังแหน่ ว่ามันเป็นรูปทรงใดแหน่เนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันว่าสีสันเป็นตาแซ่บส่ำใด น้ำจิ้มก็ซื้อเป็นขวดมาจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเวลาตำดอกจ้ะ ไปซื้อของร้านเวียดนามเขาเจ้าก็เลยซื้อเป็นขวดมาเลย ซื้อมาสามอย่างสามสไตล์เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่ามื้อนี้จอยอันคายากอยู่นำอันเสียหญ้ามันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เสียหญ้าอ้อมบ้านเลย อ้อมรั้วเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หลายคักหลายแหน่เด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ เฮ็ดงานก่อสร้าง แล่นเข้าในป่าแหน่ แล่นออกมาเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บ้านแหน่ สารพัดสารเพจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หน้าจอยเป็นสิว เบิ่งจอยใส่ เบิ่งเด้อจ้าว่าไอ้ทิดเพิ่นเฮ็ดอีหยังไว้แหน่ เบิ่งจ้า เบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้กินหมูกระทะเนาะจ้าเนาะ เตรียมของไว้หลายอย่างมากเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ก็ปลาหมึกเด้อจ้าเด้อ ปลาหมึกอันแช่อันหมักซอสไว้ ซอสภูเขาทอง กุ้งก็หมักซอสภูเขาทองไว้จ้ะ เฮ็ดตามภาษาจอยล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ก็ซอสเอาไว้ถ้าอันย่างปีกไก่กับกระดูกหมูต้มเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กระดูกหมูต้ม ต้มแล้ว ต้มเฮ็ดน้ำซุป หม้อน้ำซุปก็นั่น บ่ทันได้เซา อันกำลังค้างตั้งเตาอยู่จ้ะ อันนี้เนื้อจ้ะ เนื้อก็หมักซีอิ๊ว หมักสวีทซอส รสดี เกลือ พริกไทย ชูรส ซอสภูเขาทองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ก้ามปูยักษ์ของเฮาจ้ะ ใหญ่อีหลี บักใหญ่นี่ อันหมูก็หมักคือกันล่ะจ้ะ อันนั้น อันหมูสันนอกนะจ้ะเนาะ อันนี้หมูสามชั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ย สั่งไฟมันเป็นกระพริบเว้ย บัดทีนี้ นี่คือผักของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผักของเฮานี่ก็คือผักกาดขาวซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หญ้าหางม้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันขากล้องอยู่นำอันไอ้ทิดเพิ่นเอารถไป จอยบ่มีพันเห็นเอาขากล้องมาใส่ <laughs> เอามือถ่ายเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ไข่ของเฮาเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือกระเทียมป่าจ้ะ อันนี้ก็คือผักเสี้ยนเด้อจ้ะเด้อ ผักเสี้ยนสิเอามาลองเฮ็ดอันใส่กินกับอันจิ้มจุ่มเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ผักกวางตุ้งของเฮาเด้อจ้ะ ผักจากธรรมชาติของเฮา อันนี้ก็ผักชีล้อมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผักชีล้อม ก็สิมาใส่กินกับจิ้มหมูกระทะเนาะจ้ะเนาะ จิ้มจุ่ม อันนี้ก็ผักบุ้งฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ ผักบุ้งฝรั่ง ลวกน้ำร้อน น็อกน้ำเย็นมาเรียบร้อยจ้ะ อันนี้ก็พริกหยวกนะจ๊ะเนาะ นี่คือนางเอกของจอย อันนี้คือ ถ่ายใกล้พ่อแม่พี่น้องสิตาลาย หน่อไม้ฝรั่งสีขาวเด้อจ้ะเด้อ หน่อไม้ฝรั่งสีขาว จอยซื้อมาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็มีต้นขึ้นฉ่ายทั้งของคน DENMARK กับอันของคนไทยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ต้นหอมของเฮานะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะเครื่องที่สิเฮ็ดจิ้มจุ่มมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮ็ดหมูกระทะเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดคักอีหลี ออกไปเฮ็ดสวนมาหว่างหนึ่งอันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ กำลังก่อไฟอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หิวข้าวแล้ว ถ้ากินหมูกระทะหมดมื้อ มื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแหน่ ซังแต่ไฟอยู่ ครัวมันคือเป็นกระพริบซั่นเด้เดี๋ยวนี้ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อ คันถ่ายบ่มีไฟก็บ่ค่อยอยากสิแจ้งสิหยังแม่จ้ะ หน้ากล้องจ้ะก็สิเป็นลายๆ แหน่จักหน่อย <laughs> เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ผักเครื่องเคียงของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ผักจากธรรมชาติ ผักจากธรรมชาติ หน่อไม้ฝรั่ง ผักชีล้อม ยอดกวางตุ้งฝรั่ง แล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่ง แล้วก็กระเทียมป่าฝรั่ง แล้วก็หญ้าหางม้าฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะคือผักป่าที่เก็บมา มารวมๆ กันไว้ แล้วสิมาเฮ็ดอันจิ้มจุ่มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ น้ำจิ้มมัน น้ำซอสนี่ก็ไว้เฮ็ดอันใส่กับอันปีกไก่นำเด้อจ้าเด้อ นี่ปีกไก่ของจอย กระดูกหมู มื้อนี้สิเอิ้นข้างบ้านเพิ่นมากินนำพ่อแม่พี่น้องจ้า หม้อต้มน้ำซุปอยู่ ต้มมันชั่วโมงครึ่งแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิเซาแล้ว เบิ่งหน้าบ้านจอย ดอกกันซากุระญี่ปุ่น <laughs> อยู่ข้างนอกสามต้นนะจ้ะเด้อ ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านพุ้น กำลังออกดอกเต็มอยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะ อันนี้เมื่อวานเพิ่นก็คุมเฮ็ดอันกับหมู่เพิ่นจ้ะ อันที่จอยถ่าย บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะจ้ะ ตอนก่อปูนก็ถ่ายเบิ่งอยู่ตอนก่อปูน อันสีขาวๆ นั่นคือกล่องโฟมนะจ้ะเด้อ ใต้ข้างล่างกล่องโฟมนั่นก็คือว่าเอาทรายลงจ้ะ เอาทรายลงแล้วก็เฮ็ดพื้นให้มันเป็นที่เรียบร้อย ให้มันได้มาตรฐานของมันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอากล่องโฟมลง แล้วก็มาวัดอีกเทื่อนึง ว่าพื้นน่ะมันสม่ำเสมอกันบ่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ที่สิเฮ็ด อันที่สิปลูกห้องเก็บของเด้อจ้ะเด้อ เก็บอุปกรณ์การอันทำงานในสวนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พอเอาโฟมลงแล้ว แล้วก็เอาเหล็กวาง เอาเหล็กวาง แล้วก็เอาเหล็กเป็นอันแท่งสีนั่นสีเทานั่นนะจ้ะ วางไว้ แล้วก็เอาเหล็กอันลวดพวกนี้มาวางทับอีกเทื่อนึงจ้ะ แล้วหมู่เพิ่นอัน เดี๋ยวใส่หมู่เพิ่นสิเอาปูนมาลงให้จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ปูนผสมเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เทพื้นมันจ้ะ เทพื้นมันแล้ว ก็สิได้ก่อสร้างต่อไปเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพิ่นก็หิวข้าวคือกัน ไอ้ทิดลาวก็แล่นเฮ็ดหน้าเฮ็ดหลัง ลาวก็ยากของลาวคือกันมื้อนี้ เบิ่งจอยสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านเด้อจ้าเด้อ ว่าหน้าบ้านมันเป็นจั่งใดแหน่ ทางนี้ลมมันแฮงกว่าหลังบ้าน ก็เลยบ่พามานั่งทางนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วอีกอย่างทางนี้มันนั่น แดดมันสิหมดเร็วกว่าฝั่งที่พวกจอยอั่นสินั่งปิ้งนั่งย่างอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพากันนั่งทางพุ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ด้าน สิพาย่างมาทางด้านหน้าบ้านนะจ้ะเด้อ ของเห็นบ่จ้ะ ของเต็มอยู่น่ะ ของกองเต็มอยู่นั่นก็คืออุปกรณ์ที่สิใช้สร้างบ้านนั่น อันใช้สร้างบ้านห้องอันเก็บของเด้อจ้ะ เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ดอกไม้จ้ะ ดอกไม้อาทิตย์เพิ่นมักแบบนี้ค่ะ เพิ่นลงแบบนี้ ดอกกำลังออกเต็มสับลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ทั้งสีม่วง สีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็บ่จักเนาะจ้ะ สีขาว สามสีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ น่ะต้นดอกอันซากุระญี่ปุ่นเด้อจ้ะเด้อนี่ กำลังบานเต็มอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้นน่ะ สามต้นอยู่หน้าบ้านจ้ะ อันพุ้นกะนี่แหละจ้ะ เป็นพวกไม้พวกใยแก้ว ไว้จะเฮ็ดอันก่อสร้างอัน <laughs> เฮ็ดห้องอันเก็บของเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบ้านหลังน้อยๆ ห้องเก็บของนั่นล่ะ นี่จ้ะ มาเบิ่งหน้าบ้าน หน้าบ้านนี่ก็ดอกไม้จ้ะ ปลูกดอกเดียวกันนั่นล่ะ อันเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้แหละมันดีแล้ว มันจั่งบ่ได้เสียหญ้าดู เพิ่นว่า เอาจ้า เฮ็ดจั่งใดก็เอาไป ตามใจอ้าย ได้หมดถ้าสดชื่น เบิ่งแหน่จ้ะ ดอกอันซากุระญี่ปุ่น <laughs> ซื้อมาสามต้น อันนี้ก็ขนมปังจ้ะ ผสมมันอันกับหัวอาหารแหน่ เอาไว้ให้นกเพิ่นกิน อุ่นแล้ว ด้วยความรักสัตว์จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งซากุระ ปีนี้ต้นมันยังน้อยอยู่จ้ะ มันก็เลยบานส่ำนี้เนาะ ถ้ามันเบิ่งอันตอนนั้นมันบาน มันต้นใหญ่ๆ แล้วดอกมันนี่ โอ้ย งามคักขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันจอยขี่ผ่านบ้านเขาเจ้ามื้อนี้หลายหลังอยู่ เขาเจ้ามีแต่ดอกอันนี้ละจ้ะ ซากุระญี่ปุ่นน่ะกำลังบานงามขนาด ของเขาเจ้ามันต้นใหญ่เนาะ โอ้ย ว่าแต่แม่นต้นสำสาบ่เขาเอิ้น งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนาะ หน้าบ้านก็สิเป็นแบบนี้ละจ้ะ นี่ละ มันได้แล้วเทื่อดอก อันนี้อันจอยคั้นส้มไว้พ่อแม่พี่น้อง คั้นส้มผักเสี้ยน สามถุง สี่ถุง หกถุงจ้ะ ถุงสีขาวอันข้างในอย่างละสองถุง เอาไว้ถ้าแจกหมู่แจกพวกจ้ะ ก็แจกไปแล้วละ แจกไปแล้วละหกถุงพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่แม่นคั้นธรรมดาเด้อ คั้นใส่อันหัวหมูพร้อมเด้อจ้าเด้อ หวาย บอกมาแล้วน้ำลายแตก บ่ทันได้เป็นจ้ะ ใจเย็น ใจเย็น แต่ว่าอันชุดก่อนนั้นกินแล้ว แซ่บคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแบบนี้ก็คั้นส้มเป็นนำเขาเจ้าอยู่เด้อ ขอแต่เขาเจ้ากินหลายเว้ย พุ่นแล้วจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศหน้าบ้านก็สิเป็นแบบนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ พุ่น อ้าว เมฆบังแดด โอ้ย นี่เด้อจ้าเด้อ ทางหน้าบ้านจอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไป พาย่างขึ้นไปหาอ้ายทิดเพิ่นบัดเทื่อนี้ ส้มผักเสี้ยน คั้น โอ้ย คั้น ยืนคั้นผักจนว่ากล้ามขึ้นพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ปั๊มหมูก็กล้ามขึ้นพอแฮงแล้ว ไป พาย่างมาทางหลังสวนบัดเทื่อนี้ พาไปหาอ้ายทิดพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตานั่งบ่ พวกเจ้าว่า จะปูสาดตำบักหุ่งปิ้งปลาคือกัน ถ้าคักแท้เด้นี่ พุ่นนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ้านทุ่ง บ้านนั่น ลูกทุ่ง ลูกทุ่งบ่ บัดเทื่อนี้ หม้อนี่ชุดนี่ อันจอยกับอันอ้ายทิดเพิ่นพากันซื้อมาตั้งแต่ 9 ปีที่แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อันเพิ่นมักคักหลาย ก็เลยพากันซื้อมาส่งขึ้นเครื่องมาก่อน ไปเที่ยวเมืองไทยพากันส่งขึ้นเครื่องมาก่อนเด้อจ้าเด้อ หม้ออื่นก็บ่เอา เอาหม้อนี่ เดี๋ยวจอยสิไปเอาหม้อไฟฟ้ามาอยู่ คือจั่งของมาดามเห็ดเพิ่นน่ะ มาเด้อ มาดามเห็ดกับครอบครัวมากินหมูจุ่มเด้อจ้าเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินหมูจุ่มนำกันจ้า หาแนวมาย่างก่อนเด้อบัดเทื่อนี้เด้อจ้าเด้อ ไห้แล้ว ไอ้ทิดไห้แล้ว หิวข้าว <laughs> ไห้แล้ว ผู้ลางคนไห้แล้ว หิวข้าว ลูกชายกะลากำลังสิออกมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาตั้งกล้องปิ้งย่างเด้อบัดเทื่อนี้เด้อ แนวปิ้งย่างก็พร้อมแล้ว มาจ้ะ
สวัสดีครับ หนาวครับ มันเป็นบ่ได้ครับ สวัสดีครับ
มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มย่างแล้วบัดเทื่อนี้จ้ะ พุ่นนะจ้ะ ไฟอ่อนๆ ผักเต็มหม้อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักบ่ สุดยอดบ่บัดเทื่อนี้ มาฟังเสียงพ่อแม่พี่น้อง ย่างอันเอาวางใส่พื้นอันพื้นกระเบื้องเพิ่นก็บ่ได้ เดี๋ยวกระเบื้องเพิ่นสิถลอกปอกเปิกพ่อแม่พี่น้องจ้า กินแบบนี้แล้วมันจั่งลูกทุ่งคักจ้ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ เพิ่นฟังเสียงเพิ่น ใจเย็นๆ ย่างค่อยกินไปเนาะจ้าเนาะ พุ้นละตะเว็นตกดินจั่งเซากินมื้อนี้ กินแซ่บกินนัวกินโพดกินโพ กินนั่นปานอยู่มันบ้านนอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอยู่ทุ่งนาเห็นไหม เบิ่งจ้ะลูกทุ่งลูกทุ่งว่ามือนี่พุ่นน่ะตั้งสองเตาสามเตาเตานี่ก็กำลังเป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้อง เออสุดยอดฟังเสียงใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอาจานมาตักก่อนไหมลูก เนี่ยเพิ่นมักเพิ่นเฮ็ดเองพ่อแม่พี่น้อง จานโอ้ยลูกก็ดี บอกก็จานไปเอาถ้วยพ่อแม่พี่น้องเออจะแม่นลูกฉันหลาย เบิ่งนะจ้ะ อย่างสองเตาเป็นตาแซ่บป่ะจ้า ผักกำลังเปื่อยแล้วจ้ะเด้อ อุ้ยสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะลูกทุ่งลูกทุ่งแป๊บนึงลูก มาจ้ะปิ้งไก่
ได้บ่
อืม ว่าลูกเอาไก่ไหมคะ กระดูกหมูไปกินก่อน จ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินหมูจุ่มน้ำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปานกินอยู่ทุ่งนาเลยพ่อแม่พี่น้องจะเป็นฟีนหลาย จ้ะ อาทิตย์มันกินอันยอดผักกวางตุ้งกับอันผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ยอดกวางตุ้งผักบุ้งฝรั่งกับอัน ผักชีล้อมกับอัน ปุ่นจ้ะ ผักชียอดผักชีล้อมกับอัน ผักเสียนนะจ้ะเด้อ ทั้งพ่อทั้งลูก ในถ้วยน่ะใส่ผสมกันเลย Smager det godt?
Smager godt.
Smager godt. <laughs> ถ้า คือบ่เอาใส่จานก็จะกินแบบนั้นมันจังได้เอาน้ำจิ้มใส่อันในถ้วยในจานไหมลูกกินกับเนื้อย่างไหม
ร่วมกันได้ไหม
ร่วมไปเลยบ่ปานกินข้าวอยู่วัดพ่อแม่พี่น้องเลยพ่อกับลูกกินร่วมกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเต็มโต๊ะอยู่ แซ่บคักแซ่บเนี่ยมานั่งกินทำไมลูกไปยืนได้ยัง จ้ะ มันเย็นมันอันนั้น จังนั้นมันก็เศร้าล่มดอกลูก จังได๋จะเอาหมูมาย่างต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งไปเด้อเบิ่งไปเด้อพ่อกับลูกพากันกินคักกินแหน่มื้อนี้ กินแซ่บกินนัวตั้งกัน ตั้งอันนี้ก่อนนะจ้ะได้ตั้งกล้องจักบาทก่อน ตั้งกล้องก็บ่เห็นบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้ะ แป๊บหนึ่งเด้อจอยไปเอา หมูกระดูกหมูมาใส่อีกก่อนจ้ะ ย่างฮอดอันนั้น ย่างฮอดอันนั้นอันน้อยฝรั่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันจังหวาน กับดานมันอุ้ยกำลังงามสีกำลังงาม บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไม่เหนียวนึ่งข้าวเหนียว พ่อกับลูกเว้าหยอกกันพ่อแม่พี่น้อง
Ja, was sind so?
จ้ะ น้ำจิ้มมีหลายรสชาติคือหยังนี่เด้อ ซิมๆไปมีสามขวดสามยี่ห้อซิมไปโลด เด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า กินอันหมูกระทะนำมันครอบครัวจอยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า แลงๆ มาจั่งซี้ แดดดีๆ จั่งซี้ก็หาแนวมาปิ้งมาย่างเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้อง จั่งคัก <laughs> โอ้ย ปีกไก่ มาเด้อ มาเด้อจ้า ไม้ละ 10 บาท ปีกไก่ก็เลย <laughs> แต่แซ่บคักพ่อแม่พี่น้องจ้า ปีกไก่ไม้ละ 10 บาท ละ 10 บาท ว้าย ลงมาอีกจักสองปีกนี่ สีสันคักแท้เนาะ พุ้นน่ะ ไป ใส่ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กุ้งสุกคาหม้อแล้ว จกกินจักบาทกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่หลายๆ อาทิตย์เพิ่นถามหาปลาหมึกอยู่ไสพะนะ เอาปลาหมึกมาใส่ เอาปลาหมึกมาใส่ดูลูก แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ปิ้งไก่ปิ้งกระดูกหมูต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาปลาหมึกมาใส่ในน้ำนี่ลูก บ่ต้องย่างเด้อ พุ้นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้เขาเจ้าหิวข้าวกินแซ่บกินนัว พนักงานย่าง พนักงานปิ้ง เอาใส่ทั้งอันนั้น ทั้งอันหม่องหญ้าหางมานะลูก มันใส่ทั้งเทิงนี่ ใส่ทั้งเทิงผักนี่แหละ นี่ลูกตรงนี้ ใส่ทั้งเทิงนี่ไปเลย จุ่มๆ ลงน้ำได้จักหน่อย ยัดๆ มันลงเข้าบ้าน อันเคี่ยผักบุ้งฝรั่งกับยอดหางหญ้าหางหมากขึ้นไปทั้งพุ้นลูก เออ นั่นล่ะ เออ เคี่ยมันขึ้นไป เอาปลาหมึกลงใส่นี่ลูก พุ้นแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครอบครัวสุขสันต์อีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาล้มล้มล้ม ครอบครัวสุขสันต์พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนื้อเฮาก็สิสุกแล้วล่ะ จอยก็หิวข้าวแล้วล่ะ ข้าแต่เป็นแต่เป็นนั่นแม่ครัวอยู่นี่ล่ะ โอ้ ไฟลุกแล้ว ไก่เลยสิไหม้ ก็บ่ไหม้หรอกติ มันไก่ อันกับไก่สองอันปิ้งนั่นนะลูก สองไม้น่ะ ว่าแต่บ่ไหม้ บ่ไหม้ ซั่วสิเอาขึ้นเทื่อนึงแล้วมันเป็นถ่านแล้ววะ <laughs> ปิ้งๆ ย่างๆ ปานอยู่นั่นล่ะ เอาสองน่ะกลับมันลูก เออ นั่นล่ะ เออ อู้ สีงามขนาด เออ นั่นล่ะลูก นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ ตะแคงนั่นล่ะ ตะแคงเมื่อกี้นี่ล่ะลูก นี่ นาย คนนั้นสิ ยะ นั่นแหละ นั่น บอกภาษาไทยกันบ่ค่อยรู้เรื่องพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จะบอกว่าให้เอาปลาหมึกมาใส่แน่ลูก จอยไปเอาน้ำซุปใส่หม้อ <laughs> จะแม่นคักหลาย เว้าลบหน้าลบหลังจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อาจารย์มากินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันนะจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ วางอยู่ไสก็บ่สะใจก็เลยสิคว่ำสิหงายลง กล้องก็ได้ มันวางบ่อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจอยตั้งใส่มุมนี้จักบาทกันเด้อจ้ะเด้อ ค่ะตาปิ้งตาย่างนำเขา อุ้ย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไก่ย่างไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 10 บาท เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย แต่แซ่บบ่จ้า พุ่นน่ะ สีสันเพิ่นน่ะ ทั้งไหม้แหน่ อีหยังแหน่กะซ่าง <laughs> ทั้งไหม้ทั้งหยังแหน่กะซ่างนะจ๊ะเนาะ พุ่นน่ะ เอาแหงบัดนี้ เสียกอดอุ้ยที่ใด โอ้ย อัน แบบบ้านๆ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ครอบครัวจ้าก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ บ่ได้เลิศได้หรูอีหยังดอกจ้า สบายสบาย
โอ้ย
เอาจิ้มลูก เอาจิ้ม บ่เป็นหยัง เพิ่นก็อยากกินนำ เอาวางไว้กับพื้นเมื่อกี้น่ะ ปลาเล็กเล่นผู้ยั่ว
Ej, jeg kan ikke sige det.
Jeg har lidt lidt deroppe.
ลูกเฮ็ดหมูตกหลุดมือ ลูกจับขึ้นมา พ่อย่านลูกกิน บ่กินดอกอ้ายเอ้ย มาฟินๆ บรรยากาศครอบครัวกับจอยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปกินอันหมูกระทะนำกัน Den hopper bare i vand.
ฮะ
หมูหมักเนื้อหมักจอยนี่รสชาติแซ่บอีหลีจ้ะ เลิศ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  ขายนั่นแฟร์ดิสแกต กุ้งก็จนว่าสุกว่านั่นแล้ว
เอาถ้วยบ่
เอาจานมาใส่กุ้งลูก เอาจานมาใส่กุ้ง เอาจานน้ำจิ้มมากันเลยลูกหลาน จานน้ำจิ้มตัวนั้น จานนั่นละ เออ นั่นละ วุ้นเส้นก็สิได้ที่แล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ นั่นแหละ กุ้งก็สีสันงาม ก็แซ่บเป็นนัว น้ำซุปก็แซ่บบ่ตายว่า แซ่บน้ำตาแตก <laughs> กินไปนำไห้ไปนำแซ่บคัก
ไม่ มันเย็นเนี่ย
มันเย็นนั่นน่ะ มันลมนี่แหละลูก คันมันบ่ลมมันก็บ่เย็นดอก เอาเนื้อไป เนื้อพอแล้วล่ะ ไม่เนื้อพอแล้ว อย่างคนหลายมันสิสุก ซิมสู่ขวดแล้วไปน้ำจิ้มเพิ่นน่ะ
No.
อันนี้ก็สุกแล้วล่ะ เอาไป แม่สิเอาแนวอื่นลงไป บ่ เอาคือบ่เอา เอามันนี่กัน หน่อไม้ฝรั่ง เลิศเลิศจะเลิศ เดี๋ยวเลือกกด คิดว่าแซ่บคักหลายพะนะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
Smaakt goed.
Smaakt goed.
Very good.
Tastes very, very good.
แซ่บหลาย
แซ่บหลายพะนะ <laughs> แซ่บหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ตาจอยก็สิกินแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
ยินเสียงแมวบ่เนี่ย
ได้ยิน ได้ยินจ้ะ บัดนี้ตาจอยก็สิกินแล้วจ้ะ บัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยก็หิวพอแฮงแล้ว ข้าแต่เสิร์ฟผู้นั้น ข้าแต่เสิร์ฟผู้นี้ ยามใดก็ยามเก่า มาบัดนี้ ยอดผักบุ้ง ยอดผักกวางตุ้ง เอาออกมา บัดนี้ยอดผักชีล้อม หญ้านั่น หญ้าอิหยังก่อน ออกไปบ่มาแล้วก็ลืมจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผักหลายอย่างหลายจำบ่ได้ จักสิชื่อใดตัวชื่อใดแน่ ยอดผักบุ้งฝรั่งใส่ลงมา ใส่ไปเลยบัดนี้ สิกินแล้วเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ นำพวกจอยเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บๆ นำครอบครัวก่อสร้าง <laughs> ครอบครัวกรรมกร <laughs> เอาหยังคะ
ซุปนะ
ซุป แม่สิตักให้ เอาผักนำบ่ พี่มาเอามาใส่น้ำตาลถ้วยนำแม่พี่ ตักผักจนหมด พ่อแม่พี่น้องลืมลูกลืมผัว เดี๋ยวจั่งเอาผักมาลงอีกลูกหลาน ตักเอาน้ำซุปไปเลย ตักน้ำซุปไปเลย ปลาหมึกมันก็สุกแล้วล่ะ อื้อหือ น้ำซุปนี่สุดยอดอีหลี แซ่บคักแซ่บแน่
Jeg holder lige en pause.
จ้าพ่อแม่พี่น้อง ข้าแต่กินแซ่บกินนัวหลายบ่ได้อันถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ กินแซ่บกินนัวกินเพลิน ในที่สุดก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง พุ้น เหลือแต่ดังไฟแล้วพ่อแม่พี่น้อง เย็นหลาย ลูกชายก็เก็บข้าวเก็บของเข้าไปแล้วจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างถืกกิน ถูกกินเกือบเบิดซุอย่างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย เพิ่นหาว <laughs> เพิ่นหาวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้กินอิ่มแล้วก็ดังไฟต่อพ่อแม่พี่น้อง ดังไฟผิงจ้ะ ลมมันเย็นเนาะ ลมมันเย็นคัน แต่ว่าถืกแดดก็นั่นก็ไคอยู่ แต่ว่าต้องอันก่อไฟนำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สำบายคักก่อไฟ เบิ่งแม่กิน เดี๋ยวใส่เบิ่งได้กินว่ากินเหลือหลายบ่
สวัสดีครับ
เพิ่นโชคดีครับเพิ่นว่า อันผักอัน
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย <laughs> อันผักอันไอ้ที่ว่าอันผักเสี้ยนที่เธอเก็บมาเฮ็ดผักดองอัน เป็นหยังเธอคือบ่กินสดโลดเพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดผักดองนี่กินมันเต็มทั่วบ้านเลยเพิ่นว่า แต่ว่ามันกัน คันเฮ็ดกินสดมันสิแซ่บกว่ากินผักดองเด้อเพิ่นว่า อันหญ้าหางม้าเพิ่นก็กินแซ่บหลาย ยอดผักชีล้อมก็กินแซ่บหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ยอมรับเลยจ้ะว่ากินแซ่บคักอีหลี อันกินเฮ็ดจิ้มจุ่มพ่อแม่พี่น้องจ้า ผักจากธรรมชาติเฮาเนาะ ผักยอดกวางตุ้งก็หวานหวาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ถืกกินเกือบหมดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เหลืออย่างละสองเส้นสามเส้นนี่ล่ะ แล้วก็เหลือวุ้นเส้นบ่มีไผกิน แล้วก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งในถ้วยแล้วจ้ะเด้อ ก่อไฟเอาฟืนใส่เตาพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหักฟืนเพิ่น นี่ละจ้ะ ที่อันนั้นเฮ็ดอันย่างอยู่สี่รอบพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เหลือสุดท้าย กินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว กินแซ่บกินนัวอีหลี ยอดผักกวางตุ้ง ยอดหญ้าหางม้า ยอดผักชีล้อมเนาะจ้ะเนาะ ใส่กันพ่อแม่พี่น้อง เออ แซ่บโพดแซ่บโพด ยอดหญ้าหางม้านี่ กินแล้ว โอ้ย เวลากินแล้วมันแตกเป็นมันๆ ในปากพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลาย คือจั่งกินบักถั่วนี่ล่ะ จอยคิดว่ารสชาติมันเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้นนะ ดังไฟลุกบึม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  อุ่นหลายคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อุ่นคักหลาย คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อจ้าเด้อ ฝากจอยแหน่ จอยก็กราบขอบคุณทุกการกำลังใจทุกการติดตามที่มีให้จอย อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ จักผู้ใดสิแย่งเว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำลำไยก็กินตั้งแต่แก้วเดียว จนเท่าปานนี้ เขารินให้หน่อยเดียว บ่ทันได้กินอยู่ บ่ทันได้ดื่มหมดอยู่ อันข้าแต่กินแซ่บกินนัวหลายจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วจ้ะ กราบลาไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ แดดดีแต่ว่าเย็นขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมมันพัดจ้ะ ลมมันพัดเย็นเย็น ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Sig farvel, skat.
Ja.
Hej hej.
Hej. Farvel, farvel. ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ